ช่องยุติธรรมนำคาถา สวัสดี FC ทุกท่าน วันนี้ กำลัง ตาม หลวงปู่อุดร ได้ยินข่าวว่า ผู้มาเขียนให้ อัศจรรย์ในฝาบาตร ให้ FC ทุกท่าน ลอง พิจารณาดู ว่ามันตัวอะไร โปรดติดตามช่องยุติธรรมนำคาถา จะได้เสนอแนวทางดีๆให้ท่าน ขอให้ท่าน รับชมคลิปนี้ให้จบ อันจะเกิดอัศจรรย์ในตัวของท่าน
กราบนมัสการค่ะปู่
เจริญพร
ค่ะ <laughs> มาตามคือเก่าละ ปู่
ว่านี่ เรื่องบังเอิญขึ้นละปู่ไปบิณฑบาตมื้อเช้ากลับมาว่าสิมาล้างบาตร
บังเอิญอิหยังคะปู่อือ
นี่สิเห็นบ่ล่ะกล้องสิเห็นบ่มืดบ่
ค่ะปู่
เห็นบ่ เดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่ง
ค่ะ
กูเลยถ่ายไว้เห็นบ่
เป็นอันใดครับปู่ อันนี้ก้นบาทป่ะคะหรือว่าอันไหนคะ
ฝาบาตรผู้เสียวไปล้างนะเปิดออก
ฝาบาท ค่ะ
ผู้บิณฑบาตมา
ค่ะ
ผู้ก็ยังว่านิมิตบ่ได้บ่ชัดเจนบัดคือเพิ่นสิมาเขียนให้ฝาบาตรนี่บ่คือชัดเจนแต่ซั่นนี่ เบิ่งซอยกัน
ค่ะปู่
ให้ FC เพิ่นตีเบิ่งนำซอยกัน แต่ว่าอันใบที่เพิ่นเขียนไว้ที่เพิ่นเอาไปเลยล่ะ มื้อนี้เพิ่นก็มาเด้สองช่อง
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นมา เอาปู่ก็เลยได้เบิ่งล่ะปู่ เป็นเลข ฝาบาทนี่ล่ะ ปู่ว่าคันบ่
เลข
คันแป้มันก็แปลกแท้ปู่ก็เลยถ่ายไว้นะ
ค่ะ
ที่ว่ามันตัวเลขบ่ซั่นน่ะมาเบิ่งตัวนี้แฮงเป็นเกล็ดเนาะแฮง คือพญานาคซ้ำนี่เอ้า เป็นซี่ซั่นนี่
โอ้เนี่ยก็จังขอโทษด้วยค่ะปู่ก็จังมีหงอนเนาะ
ฮะ
นี่ไหมนี่ไหมนี่ไหมเป็นหงอนบ่คะปู่
ฮะ บ่รู้เด้อหม่องแต่ว่าปู่เบิ่งแต่หม่องนี้เลขนี่บ่ นี่ไหมสามตัวนี่ไหม เห็นบ่อยู่ในหันชัดบ่
เจ็ดเจ็ด
ฮะ
เป็นตัวใดคะปู่มันเห็นเป็นก็เลขเจ็ด
ยังว่าพากันตีปู่เพิ่นเขียนกระดาษไว้อันของเฮ็ดนี่เพิ่นมันเอาไปนำบ่ เพิ่นเอาไปนำเพิ่นเขียนเอาแล้วเพิ่นเอาไปนำบ่มีปู่บ่ได้เอาไว้นี่บ่มี
ค่ะ
บ่มีปู่เด็กพากันตีซอยกันอยู่กับเพิ่นน่ะ
ค่ะ
ดีว่า คันบ่แม่นนั่นก็โยมเอาเขียนไว้นำเด้อเขียนไว้หน้าไม้ก็ได้
จ้า เดี๋ยวหนูจะเขียนไว้นะไม่
ใส่ก็ได้ ปู่ว่ามันคันบ่ เป็น779ก็สิมันเป็น119เป็นสิล่ะปู่ว่า ให้ FC เพิ่นตีนำ
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นเลขแบบมันนี่นะเฮาเบิ่งซอยกันนะ
อ๋อ ค่ะ
ให้ FC มันตีนำว่ามันเลขตัวไหนปู่ก็ เห็นจังซี่ปู่ก็เลยทายไว้นะ
ค่ะ
ฝันจำบ่ได้เอาเพิ่นสิบ่ให้อยู่ตัวนี้บ่ซั่นนี่ มาให้ตัวนี้บ่ซั่นนี่ มันเห็นเป็นตัวไหน
ตั้งแต่วันพามาบ่ทันได้ฝันเลยแม่นบ่ค่ะปู่
ฮะ
ตั้งแต่วันพามานี่บ่ทันได้ฝันอันใดเพิ่มแม่นบ่ค่ะปู่
ยังฝันก็จำบ่ได้นะ
อืม
นี่แหละเบิ่งเอาอยู่ในนี่ล่ะ
ค่ะ
เบิ่งอยู่ในอันฝาบาทนี่ล่ะปู่ก็จำบ่ได้เพิ่นก็สิให้แบบเห็นบังเอิญจังซี่ล่ะ
ค่ะ
ก็คือจังอยู่ดอกบัวเห็นบ่
ค่ะ
เฮาตีถืออยู่แต่ว่าจับถือว่าถือซื่อๆเด้
ค่ะ
4ก็มี1ก็มีปู่ก็บอกว่าหัวมันจังซี่มันคือเลข4แม่นบ่ล่ะคือแม่นเลข1มันไปจับใส่แต่2พุ่นนะ
อืม
คันแม่นเฮา
779บ่ค่ะปู่
ปู่ก็ว่ามันจังซั่นล่ะเฮ้ยสิเป็น119ซั่นนี่
ค่ะ
แต่ว่าเบิ่งดีๆนะตัวนี้มีตัวท้ายมีขีดอีกขีดนึงเนี่ย นี่ขีดใต้ๆเนี่ย มีขีดอีกขีดนึงเนี่ยเห็นบ่ ขีดตัวอยู่ใต้เน่ยเพิ่นอยากบังตัวทั้งท้ายยังว่าสองตัวนี่ชัดอยู่
อีกคิดหนึ่งี ค่ะ
สองตัวนี่ปู่ว่าคันเป็นไปได้ก็สิเป็นบ่11บ่11ก็77เท่านั้นล่ะเพราะว่าเป็นตัวอื่นไปบ่ได้ปู่ว่า
ค่ะ
แม่นบ่
ค่ะ
โยมวางซั่นว่าอยู่ในกล่องเป็นจังได
7เป็นเลข7ค่ะข้างหน้าอันข้างหน้านี่สองตัวนี้เป็นเลข7 ค่ะ
ฮะ ชัดอยู่นี่เนาะ
ชัด
คันบ่เจ็ดกับ1แม่นบ่
ค่ะ
เป็นไปได้สองตัวเท่านี้แม่นบ่
ค่ะปู่
อันแอดมินเพิ่นเขียนไว้เพิ่นแปลออกเป็น ถามครูว่าเพิ่นเขียนเพิ่นแปลออก เพิ่นเขียนลงทางใต้กันอีกนะ
บ่อัน 779แล้วก็
เพิ่นเขียน คันว่าซั่นก็11เพิ่นเขียน
1119
119เห็นเพิ่นแปลออกอยู่ผู้ก็ได้เบิ่งนำผู้เพิ่นเว้ากันได้เอากระดาษไว้
119
เพิ่นแปลออกนี่ล่ะให้ FC เพิ่นเบิ่งนำกันนี่ก็ได้เห็นอยู่ดอกเนาะ
ค่ะ
แปลเอา นี่ล่ะผู้ก็เลย
ตัวใดคะที่ปู่ว่าเพิ่นนั่นมีจุดอยู่ข้างล่างอีกนึงค่ะ อันไหนที่ปู่ว่าเพิ่นว่ามีจุดอยู่ข้างล่างปู่
นี่เด้นี่เด้นี่จุดขีดเป็นขีดหนึ่งนี่เด้ขีดอยู่ซื่อหม่องคือเลขศูนย์นี่ไหม นี่ไหม
อ๋อ อ๋อไล่นอนแบบนี้มันบ่คะปู่
นี่เห็นบ่ขีดใต้ๆขีดน้อยๆนั่นน่ะ
ค่ะ
ขีดน้อยๆอยู่นั่นน่ะ
อืม
มีขีดหนึ่งอยู่นั่นน่ะ
ค่ะ มีขีดหนึ่ง ค่ะ
มันสิเป็น09ของที่บ่ซั่นนี่นี่ก็เลย เนี่ยตัวนี้กลมๆนี่ตัวหัวเลขเก้าเนี่ย
อืม ค่ะ
แต่ว่ามันบ่จอดกันเบิ่งดีๆนี่มันบ่จอดกันผู้เบิ่งนี่
ค่ะ
นั่นมันบ่จอดกันนี่มันเป็นแสกลงอยู่นี่คันว่าหัวเลขเก้ามันบ่นั่นนี่
ค่ะ
มันสิเป็นศูนย์แต่ว่า คันเป็นศูนย์ก็ได้เด้นี่ก็เลยเพราะว่า
ศูนย์ก็ได้แล้วมันเป็นกลมๆเนี่ยค่ะ
มันแม่นว่าบ่กลมมันก็เป็นตัวนี้กับตัวนี้มันบ่จอดกันเลยนะคันว่าหัวเก่าก็เลย
มันบ่จอดค่ะ
มันสิเป็น คันมันจับเขาจับแต่ทางไทยก็สิเป็นอาจจะเป็น7 0 0 9หรือ01หมอ นี่ล่ะตัวนี้ทางไทยเพิ่นอยากบังยังวะ
ค่ะ
แต่ว่าต้องเขียนมีเลข0อีกตัวนึงอ่ะ ต้องเขียนมี
09บ่ค่ะปู่
เอ้าสายมันเข้ามัน สูงปวดบ่เงือลงต่ำ
ค่ะ เห็นอยู่นะคะปู่
ฮะ
เห็นอยู่ค่ะ
สูงบ่
เห็นอยู่พอดีแล้วค่ะ แต่ว่า7นี่มันก็ชัดอยู่เนาะค่ะปู่เนาะ7นี่มันก็ชัดอยู่เด้
แต่ว่าเฮาสิเน้นว่า7ก็บ่ได้อาจจะเป็น11ก็ได้นะเฮาต้อง
แม่นค่ะ 11ก็ได้ เพื่อไว้
เพราะว่าคิดว่าเลข2ตัวนี่บ่เป็น11ก็เป็น77เท่านั้นล่ะเนาะ
ค่ะค่ะ
เป็นเลขอื่นไปบ่ได้นะ
จ้ะ
แต่ว่าคันเบิ่งทางปูนี่ก็ว่าหันหัวมาทางพี่ก็ บ่ได้นะคันพี่เป็น6ก็บ่ได้นะ บ่ได้มันบ่ขอดเนาะ
มันบ่กอดเขาเนาะค่ะ
มันบ่ขอดเนอะมันบ่ขอด
มันบ่กอดเขา
เป็นได้แค่เลข1กับเลข7เท่านั้นเดี๋ยวเบิ่งคู่เบิ่งนี่แต่ว่าตัวท้ายนี่ที่เพิ่นอยากบังจังน้อยยังวะ
ค่ะ ค่ะปู่
ตัวท้ายอยากบังคือเลขดอกบัวนั่นเพิ่นบังจังซั่นล่ะผู้ว่าหัวมันนี่คือเลข4เด้อคันว่าเป็นเลข4กับเลข1แทนที่สิจับใจกันนี่บ่
ค่ะ ค่ะ
มันก็ออก14เลยเห็นบ่ลางอ่ะนะ
ค่ะ
ผู้ว่ากูก็เน้นลางทำได้เน้นแต่อยู่อีพออยู่ไหนอีพอเห็นบ่ หน้าผู้พอนะ
ค่ะ
14บัดเน้นแต่อายุเพิ่น65 65อยู่
อืม
บัด14เพิ่นบ่เอาออกก็ ออก
มันลืมไปเลยเนาะ 14
ก็เลยคันว่าซั่นทั้งบนทั้งล่างเนาะแล้วเลขผู้เขาของซั่นเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มันเข้าข้างซั่นนี่เข้า3ตัวตรงความแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
3ตัวตรงความกับล่างความ
อืม
แต่ว่าทุกเที่ยผู้ก็เอาเลขเก่ามาออกนำเด้ อันคือจัง514เห็นไหม3 ตัวเห็นไหมว่าหั่นไหมแต่เขากับปู่คันเรียนไปโตกันปู่จะตามเด้
ค่ะ ค่ะ
มาที่บ่ตามเลยแต่ว่าเพิ่นก็สิให้เข้า3ตัวแล้วเนาะเพราะมันเข้าทั้ง3ตัวทั้ง2ตัวนะ
ค่ะ จ้า
มันเข้าอัน ก็เข้าคักพุ่นเนาะจับออกก็แม่น
ค่ะ
ทั้งตรงๆพร้อมบ่ได้ดีปานจะว่างเนาะ
ค่ะ ค่ะปู่ อืมเข้าตรงๆเนาะค่ะปู่เนาะ
นี่ล่ะมีอันฝาบาทนี่ล่ะเพราะว่าอันนี่ขันน้ำมนต์ก็ได้แล้วเนาะ
ได้แล้วค่ะปู่
ขันน้ำมนต์กับบ้านเลขที่ก็เอาหมดแล้วนะบัดนี้นี่ล่ะมีเรื่องแปลกๆขึ้นนี่ล่ะมีอันนี้ล่ะมื้อเช้านี่ล่ะ
ค่ะ
ปู่ก็เลยว่าเอ๊ะมัน แม่นตัวใดเนาะเบิ่งนำกันเอาเด้อแอบที่ก็เลยซั่นเนาะ
ค่ะ
เที่ยนั้นก็นิมิตฝันนี่คือ ปู่ว่าคือเพิ่นสิให้มื้อสุดท้ายพุ่นล่ะ ผู้ใหญ่ก็ว่าผู้ใหญ่ก็เว้าคือกันอยู่ว่าชัดเจนคือวันที่15ว่าซั่นว่าเพิ่นบอกปู่ไปหาเพิ่นนะ
อืม โอ้ 15 ค่ะ
เพิ่นบอกเลย เพิ่นบอกว่าชัดเจนวันที่15ว่าซั่น15กับ16ก็เลขออกแม่นบ่ล่ะก็สิได้ปล่อยมื้อนั้นล่ะปล่อยมื้อเดียว
เออ ค่ะ 15ยังมาแรง
มื้อเน้นน่ะ
โอ
มื้อเน้นวันที่
้ 16 ก็พลาดบ่ได้เลย
16 คันโยมบ่ได้เข้ามาก็ต้องโทร
โทรเอานะปู่เนาะ
เอาคือเก่าคันยากนะมื้อนั้นมันจะเป็นยากแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ แม่นค่ะ
อันมื้อนั้นก็ โทรมาหาปู่ปู่ก็สิให้เก่าแต่ว่ามื้อนั้นคิดว่าสายหลายขนาดแล้วปู่ว่า
<laughs> ต้องฟ้าวกดเลยล่ะ
ที่เข้าได้บ่ซั่นล่ะ
ค่ะ อืม
คันว่าซั่นก็ อัน ตี 4ปู่ลุกทำวัตรเด้
อ๋อ
ก็เจียวก่อน คันเดี๋ยวคันปู่ได้ปู่สิโทรไปบอกก่อนเลยเด้อ
ค่ะ ค่ะปู่
มันจังสายยามมื้อเช้าจังสิบ่อังโยมจังสิเข้าได้เด้
ก็นั่นล่ะแต่เช้าๆเลยค่ะน้อยสิถามแต่ตี 4
ปู่ว่าคันสวยมานี่เข้าบ่ได้แท้ๆสาย
จ้าจ้าปู่ได้ค่ะ
ปานแต่ปู่รับสายเดียวอยู่นี่4สาย5สาย
ซ้อนกันซ้อนกันอยู่ติ
คนหมดประเทศเนาะโซ่เขาเบอร์เดียวเนาะ
ค่ะ
มันนี่ล่ะมันก็นี่ล่ะคันแม่นปู่ได้ ปู่ลุกขึ้นตี
ค่ะ
4
จ้า
ปู่ทำมาแล้วปู่ก็สิก่อนที่ไปเป็นบาทปู่สิโทรให้น้องกันก็ได้เด้อ
ค่ะปู่ได้ค่ะปู่
ปู่สิเน้นให้แต่เช้าเด้อ
จ้าจ้าปู่
เพราะว่าสวยมากนี่ปู่ว่าโยมคือสิบ่ได้ดอก
บ่ทันดอก
เบิ่งแล้วบ่สายสิเข้าบ่ได้นะ
ก็นั่นล่ะสาโทษเขาบ่ได้เลยปู่
ปู่ว่าสายเข้าบ่ได้แท้วันเดียวไป
จ้า
บ่ว่ามันบ่คือเก่านะเพราะว่านี่อัน
ค่ะ
FC หลายนะปู่เบิ่งแล้ว
จ้า
แต่เท่ามื้อนี้วันที่หยัง
วันนี้วันที่ 7ค่ะ
ปู่ยังบ่ทันได้พักสายอยู่นี่ ตลอดเลยสายน่ะ
อืม
เพิ่นก็นี่แหละอยากดูตัวปู่ก็บอกอยู่บอกว่าเบิ่งทางช่องนำเด้อปู่ลงช่องแล้วนะเบิ่งทางช่องอัน YouTube นำ
เพิ่นอยากได้ยินเสียงเนาะปู่ ค่ะ
แม่นบ่โทรมาหาปู่ก็ทางช่องปู่ก็ลงชัดเจนนะ
จ้า
เฮ็ดให้เห็นคือกัน
ลงคือกัน
บ่ให้ผู้หนึ่งผู้เดียวนะให้ฮู้ทั่วประเทศนะ
จ้า ค่ะ
บ่ต้องว่าปู่สิให้ผู้หนึ่งผู้เดียวนะ
ค่ะให้คือกันเบิดติปู่
ปู่จะให้ฮู้จักหมด
จ้า
ได้นำกันหมดนะให้ถือหมดประเทศคือเก่า
จ้าปู่ ค่ะ
ผู้ใดอันดวงบ่มีก็